สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ของ JoonnerMy ในคลิปนี้ครับ เราจะมาจัดอันดับภาพยนตร์ที่เป็นที่สุดของค่ายสร้างหนังแอนิเมชันที่ชื่อว่า Pixar Animation Studio ค่ายสร้างหนังภายใต้ Walt Disney Picture ที่สร้างสรรค์ผลงานอันสุดยอดออกมาให้เราได้ชมมากมาย พร้อมการการันตีแอนิเมชันน้ำดี ด้วยรางวัลแอนิเมชันยอดเยี่ยมบนเวทีออสการ์มากถึง 10 เรื่อง และ 10 ภาพยนตร์ที่เป็นที่สุดของค่ายนี้นั้น จะเป็นเรื่องอะไรกันบ้าง เราไปชมกันได้เลยครับ คำเตือน คลิปวิดีโอนี้มีการสปอยเนื้อหาของภาพยนตร์จากค่าย Pixar หลายเรื่อง และการจัดอันดับในครั้งนี้ อ้างอิงผลคะแนนจากเว็บไซต์ IMDb ต่อด้วยคำชมจากเรานักวิจารณ์ และตามด้วยผู้ชมทั่วไปจากเว็บไซต์ Rotten Tomato นะครับ
Run! Get some
อันดับที่ 10 Ratatouille พ่อครัวตัวจี๊ดหัวใจคับโลก นี่คือแอนิเมชันตัวอย่างครับ ที่ระเบิดความคิดแบบนอกกรอบสุดโต่งโดยการให้หนูที่เป็นตัวแทนของเชื้อโรค และความสกปรกกลายมาเป็นพ่อครัวชั้นเลิศ ระดับพ่อครัวภัตตาคาร 5 ดาว เรื่องราวของเรมี่ หนูที่ใฝ่ฝันอยากจะเป็นสุดยอดเชฟมือหนึ่ง แต่ด้วยความที่เขาเป็นหนู มันจึงต้องอาศัยมือและเท้าของริงกวินนี่รังสรรค์อาหารชั้นดี จนเป็นที่ถูกปากของนักชิม ถึงแม้ว่าแอนิเมชันเรื่องนี้อาจจะมีเรื่องราวพื้นๆทั่วไป แต่มันก็แทรกข้อคิดไว้ให้เราได้เรียนรู้มากกว่าที่คิด โดยเฉพาะเรื่องของการใช้อคติตัดสินคนอื่น ถึงแม้ว่าคนเราจะอคติมากขนาดไหน แต่สุดท้ายก็ต้องยอมรับครับว่าเราตัดสินคนอื่นจากเปลือกนอกไม่ได้อยู่ดี พร้อมทั้งแอนิเมชันเรื่องนี้ยังการันตีผลงานด้วยการคว้ารางวัลภาพยนตร์แอนิเมชันยอดเยี่ยม บนเวทีออสการ์ในปี 2007
And the Oscar goes to Ratatouille, Brad Bird.
และสามารถทำคะแนนไปสูงถึง 8 เต็ม 10 ได้รับคำชมจากเรานักวิจารณ์ 96% และผู้ชมทั่วไป 87% ครับ
You're looking fabulous today. Is that a new haircut? New makeup. You've had a lift. You've had a tuck. You've had something.
อันดับที่ 9 Monsters Inc. บริษัทรับจ้างหลอนไม่จำกัดสำหรับใครที่คิดว่าสัตว์ประหลาดต้องน่ากลัวไปซะทุกตัว ต้องดูหนังเรื่องนี้เลยครับ เป็นเรื่องราวในโลกของ monster ที่มีเจ้าสัตว์ประหลาดตัวฟ้าปุกปุย ที่ชื่อว่าซัลลี่ และไม้เจ้าตาเดียวตัวเขียว สองเพื่อนซี้ที่ทำงานอยู่ในบริษัทรับจ้างหลอน แต่แล้ววันหนึ่งก็มีเด็กตัวน้อยๆหลุดมาอยู่ในโลกของพวกเขา และสองเพื่อนซี้ monster ก็ได้เรียกเธอคนนี้ว่าบู และนี่แหละครับก็คือจุดเริ่มต้นของความวุ่นวายที่จะเกิดในหนังเรื่องนี้ นอกจากเราจะได้เห็นความสัมพันธ์อันน่ารักของมนุษย์และสัตว์ประหลาด เราจะได้เห็นความสัมพันธ์แบบคู่หูคู่ลุย ที่เป็นอีกจุดหนึ่งทำให้แอนิเมชันเรื่องนี้เข้มข้น นอกจากนั้นเพลงประกอบแอนิเมชันเรื่องนี้ก็ยังได้รับรางวัลบนเวทีออสการ์ในสาขา Best Original Song อีกด้วย ในเพลงที่มีชื่อว่า If I Didn't Have You
Nothing to me.
Nothing to me.
และแอนิเมชันเรื่องนี้เข้าฉายในปี 2001 ครับ ทำคะแนนไปสูงถึง 8 เต็ม 10 ได้รับคำชมจากเรานักวิจารณ์ 96% และผู้ชมทั่วไป 90% ครับ
Incredible. We need your help.
อันดับที่ 8 The Incredibles รวมเหล่ายอดคนพิทักษ์โลก หนึ่งเดียวของแอนิเมชันซูเปอร์ฮีโร่ของค่าย Pixar ที่คอหนังซูเปอร์ฮีโร่ต้องไม่พลาดหนังเรื่องนี้แน่นอน โดยเรื่องราวนั้นว่าด้วยครอบครัวอดีตซูเปอร์ฮีโร่ที่พยายามจะใช้ชีวิตปกติเหมือนคนธรรมดาทั่วไป แต่แล้วพวกเขาก็ได้รับภารกิจลับสุดยอด โดยมีชะตากรรมของโลกทั้งมวลมาเป็นเดิมพันพวกเขาจึงต้องผนึกกำลังกันเป็นหนึ่งเพื่อที่จะจัดการกับเหล่าร้ายลงไปให้ได้ หนังเรื่องนี้เรียกได้ว่าครบรสจริงๆครับ ไม่ว่าจะเป็นฉากแอคชั่นสุดเข้มข้น มุกตลกกินเกียนอันแสบสัน และความรักของครอบครัวที่น่าประทับใจ จนคว้ารางวัลภาพยนตร์แอนิเมชันยอดเยี่ยม บนเวทีออสการ์และรางวัลลำดับเสียงยอดเยี่ยมไปครอง
The Oscar goes to The Incredibles. Red
และภาพยนตร์แอนิเมชันเรื่องนี้ครับ ได้คะแนนไปสูงถึง 8 เต็ม 10 ได้รับคำชมจากเรานักวิจารณ์ 97% และคนดูทั่วไป 75%
What do we do now?
Nothing's working. Why isn't it working?
We have a major problem.
อันดับที่ 7 Inside Out มหัศจรรย์อารมณ์อลเวง เป็นแอนิเมชันที่สร้างสรรค์จินตนาการของเด็กได้ดีอีกหนึ่งเรื่อง รวมถึงผู้ใหญ่บางคนที่ยังคุมอารมณ์ไม่ค่อยได้ แอนิเมชันเรื่องนี้จะทำให้จิตวิทยาทางด้านอารมณ์ กลายเป็นเรื่องที่เข้าใจง่ายสุดๆ โดยเป็นเรื่องราวของไรลี่ เด็กสาววัยกำลังเติบโต เธอถูกชักชวนด้วยอารมณ์ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น ความสุข ความกลัว ความโกรธ ความรังเกียจ และความเศร้า โดยอารมณ์ทั้งหมดอาศัยอยู่ในศูนย์บัญชาการใหญ่ คอยแนะนำไรลี่ให้ผ่านชีวิตไปได้ในแต่ละวัน เป็นอีกหนึ่งแอนิเมชันที่ใช้ความคิดสร้างสรรค์เรื่องจิตวิทยาทางด้านอารมณ์ แล้วกลไกการทำงานของสมองได้อย่างเหลือเชื่อ จนได้รับรางวัลชนะเลิศบนเวทีออสการ์ในสาขาภาพยนตร์แอนิเมชันยอดเยี่ยมในปี 2015 เลยครับ
And the Oscar goes to Inside Out!
และแอนิเมชันเรื่องนี้ก็ยังทำคะแนนไปสูงถึง 8.1 เต็ม 10 ได้รับคำชมจากเรานักวิจารณ์ 98% และจากผู้ชมทั่วไป 89% ครับ
That's not a duck, it's a pelican! Ah!
อันดับที่ 6 Finding Nemo ปลาเล็กหัวใจโตโต เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่ Pixar นำเสนอประเด็นครอบครัวออกมาได้อย่างซาบซึ้งและกินใจมากจริงๆกับเรื่องราวการตามหาปลาการ์ตูนตัวน้อยนีโมโดยผู้เป็นพ่ออย่างมาลินและเจ้าปลาสีน้ำเงินขี้ลืมดอลลี่ที่ร่วมผจญภัยไปด้วยกันนอกจากเราจะได้เห็นบรรยากาศอันงดงามของท้องทะเลแล้วตัวหนังยังสะท้อนเรื่องราวการเลี้ยงดูของครอบครัวมิตรภาพความรักของพ่อที่มีต่อลูกด้วยเหตุนี้ผมยังเชื่อว่า Finding Nemo ยังคงอยู่ในใจแฟนๆค่ายหนัง Pixar มาโดยตลอดโดยเฉพาะปลาดอรี่ขี้ลืมที่หลายคนชื่นชอบจนมีภาพยนตร์เป็นของตัวเองออกมาอย่าง Finding Dory ที่ดูแล้วก็ประทับใจไม่แพ้กันเลยทีเดียวครับและ Finding Nemo ครับก็ยังเป็นอีกครั้งกับการยืนหนึ่งบนเวทีออสการ์ในรางวัลชนะเลิศสาขาภาพยนตร์แอนิเมชันยอดเยี่ยมในปี 2003
Finding Nemo, Andrew Stanton.
และแอนิเมชันเรื่องนี้ก็ยังทำคะแนนไปสูงถึง 8.1 เต็ม 10 ได้รับคำชมจากเรานักวิจารณ์ 99% และผู้ชมทั่วไป 86% ครับ
At large 12.
Kid.
Are you in need of any assistance today?
Thank you, but I don't need any help.
อันดับที่ 5 Up ปู่ซ่าบ้าพลังหากพูดถึงแอนิเมชันเรื่องนี้เชื่อว่าเพื่อนๆหลายคนคงนึกถึงบ้านลอยได้ที่มีลูกโป่งเยอะๆใช่ไหมล่ะครับนี่เป็นเรื่องราวของคุณปู่เฟรดดิเซนชายชราขายลูกโป่งวัย 78 ปีหลังจากเสียภรรยาอันเป็นที่รักไปเขาจึงสานฝันที่มีร่วมกันเอาไว้ออกผจญภัยให้เป็นจริงเสียทีเมื่อคุณปู่ผูกลูกโป่งนับพันเข้ากับบ้านของเขาและโบยบินขึ้นสู่ท้องฟ้ามุ่งสู่ผืนป่าอเมริกาใต้แต่คุณปู่ก็ต้องเจอกับฝันร้ายเมื่อลูกเสือสำรวจวัย 8 ขวบได้แอบร่วมทริปเดินทางไปกับเขาด้วยแต่สุดท้ายแล้วมันกลับทำให้หัวใจของคุณปู่พองโตเหมือนลูกโป่งอัดแก๊สขึ้นมาอีกครั้งเป็นแอนิเมชันที่เต็มไปด้วยความขบขันความอบอุ่นหัวใจและการผจญภัยสุดบรรเจิดและแอนิเมชันเรื่องนี้ก็ยังดีงามจนคว้ารางวัลบนเวทีออสการ์ในปี 2009 ไปถึง 2 สาขาด้วยกันในสาขาภาพยนตร์แอนิเมชันยอดเยี่ยมและสาขาดนตรีประกอบยอดเยี่ยม ซึ่งภาพยนตร์เรื่องนี้ก็สามารถทำคะแนนไปสูงถึง 8.2 เต็ม 10 ได้รับคำชมจากเรานักวิจารณ์ 98% และผู้ชมทั่วไป 90% เลยครับ
Losing you. No, I'm never.
อันดับที่ 4 Toy Story 3 Toy Story ถือว่าเป็นแอนิเมชันชูโรงของค่ายนี้เลยก็ว่าได้ครับกับเรื่องราวของของเล่นที่มีชีวิตซึ่งในภาคที่ 3 นี้ก็ยังคงเป็นเรื่องราวของของเล่นของแอนดี้ที่ผ่านมาหลายปี หนูน้อยแอนดี้ก็มีอายุถึง 17 ปีแล้ว ช่วงเลยวัยที่จะสนใจกับพวกของเล่นเก่าๆ และต้องเตรียมศึกษาต่อมหาลัย การผจญภัยของของเล่นกลุ่มนี้จึงได้เริ่มต้นขึ้นอีกครั้ง เรียกได้ว่าเป็นการปิดตำนานของแอนดี้และส่งต่อของเล่นของเขาให้กับบรอนนี่ หนูน้อยผู้รักของเล่น และฉากการเล่นของเล่นเป็นครั้งสุดท้ายของแอนดี้นี่แหละครับ ถามแฟนๆ Toy Story ตรงนี้เลยครับว่ามีใครเสียน้ำตาให้กับฉากนี้บ้าง และเป็นอีกหนึ่งครั้งครับที่ค่าย Pixar คว้ารางวัลภาพยนตร์แอนิเมชันยอดเยี่ยม และสาขาเพลงดั้งเดิมยอดเยี่ยมในเพลง We Belong Together มาได้อีกครั้งในปี 2010
Belong together.
และ Toy Story ภาคที่ 3 ก็สามารถทำคะแนนไปได้สูงถึง 8.3 เต็ม 10 ได้รับคำชมจากเรานักวิจารณ์ 98% และฝั่งของผู้ชมทั่วไป 89% ครับ
Doch, ich kann. Kannst du nicht. Doch. Nein, nein, nein!
อันดับที่ 3 Toy Story ภาคที่ 1 นี่คือแอนิเมชันเรื่องแรกของ Pixar ครับ ที่แค่เปิดตัวมาก็ประสบความสำเร็จอย่างมากมาย ไม่ว่าจะเป็นทั้งรายได้คำวิจารณ์ และรางวัลออสการ์ สาขาเกียรติยศแห่งความสำเร็จ เรื่องราวเกิดขึ้นเมื่อของเล่นธรรมดาธรรมดากลายมามีชีวิต และวูดดี้ตุ๊กตาคาวบอยซึ่งเป็นของเล่นชิ้นโปรดของแอนดี้ได้ตระหนักว่าตัวเองนั้นกำลังจะตกกระป๋อง เนื่องจากการปรากฏตัวของตุ๊กตามนุษย์อวกาศอย่างบัสไลเยียร์ผู้มาใหม่ การแข่งแย่งชิงดีชิงเด่นระหว่างทั้งสองจึงได้เริ่มต้นขึ้น แต่ทว่าเมื่อทั้งคู่ต้องเจอสถานการณ์ที่ทำให้ตกอยู่ในที่นั่งลำบากด้วยกันทำให้ทั้งคู่นั้นต้องฟันฝ่าอุปสรรคไปด้วยกัน และได้กลายเป็นมิตรภาพของคำว่าเพื่อนไปในที่สุด ภาพยนตร์เรื่องนี้ครับ เข้าฉายเมื่อปี 1995 ได้คะแนนไปสูงถึง 8.3 เต็ม 10 พร้อมกับคำชมของเรานักวิจารณ์ 100% เต็ม และผู้ชมทั่วไป 92% ครับ
Arrest that robot.
อันดับที่ 2 WALL-E หุ่นจิ๋วหัวใจเกินร้อย เป็นแอนิเมชันที่บอกเล่าโลกอนาคตในอีกมุมหนึ่งได้อย่างเหลือเชื่อ เมื่อมนุษยชาติทิ้งขยะจนเต็มโลกไปหมด ตั้งแต่พื้นดินยันวงโคจร จนมนุษย์นั้นไม่สามารถอาศัยอยู่ได้ และได้กลายเป็นเรื่องราวของ WALL-E นี่แหละครับ หุ่นยนต์ตัวจิ๋วตัวสุดท้ายที่ถูกทิ้งไว้ให้เก็บขยะบนโลกอันแห้งแล้ง จนกระทั่งวันหนึ่ง WALL-E ได้เจอกับอีฟ หุ่นสาวแสนมุ้งมิ้งที่ถูกส่งมาทำภารกิจทำให้WALL-E นั้นตกหลุมรักอีฟเข้าเต็มเป่า แบบที่ว่างงานการไม่ทำกันเลยทีเดียวล่ะครับ และนี่จึงเป็นจุดเริ่มต้นของการผจญภัยของทั้งคู่ นอกจากเราจะได้เห็นความน่ารักของหุ่นคู่นี้แล้วแอนิเมชันเรื่องนี้ยังสอดแทรกประเด็นต่างๆไว้อย่างมีชั้นเชิงโดยเฉพาะเรื่องของการรักษาธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมรวมไปถึงปัญหาเทคโนโลยีที่ถูกพัฒนาไปถึงขั้นสุดแม้ว่าตัวหนังแทบจะไม่มีบทพูดแต่กลับเล่าเรื่องออกมาได้ดีมากจนคว้ารางวัลบนเวทีออสการ์ในสาขาภาพยนตร์แอนิเมชันยอดเยี่ยมในปี 2008 ไปครองได้ในที่สุด
WALL-E!
และภาพยนตร์เรื่องนี้ครับก็ทำคะแนนไปสูงถึง 8.4 เต็ม 10 ได้รับคำชมจากเรานักวิจารณ์ 95% และผู้ชมทั่วไป 90% ครับ
Where we are. This isn't a dream then. You're all really out there.
และในอันดับที่ 1 Coco วันอลวนวิญญาณอลเวง หลายๆคนที่ได้ดูเรื่องนี้บอกเลยว่าต้องซาบซึ้งกับประเด็นเรื่องครอบครัวจนน้ำตาแตกกันทั่วหน้าแน่นอน เพราะเป็นแอนิเมชันที่ตีความครอบครัวกับความฝันในแบบขวาสุดและซ้ายสุดได้อย่างสุดโต่งแต่ทว่าสุดท้ายแล้วมันก็สามารถเดินคู่ไปด้วยกันได้โดยในแอนิเมชันเรื่องนี้เป็นเรื่องราวของมิเกลเด็กหนุ่มวัย 12 ปีที่ใฝ่ฝันอยากจะเป็นนักดนตรีตามรอยบรรพบุรุษแต่ทว่าครอบครัวดันเกลียดดนตรีเข้าไส้เพราะมีความหลังที่ไม่ดีกับวงตระกูลจนในวันหนึ่งมิเกลบังเอิญเดินทางไปยังโลกแห่งความตายและได้เจอกับบรรพบุรุษที่ล่วงลับไปนั่นจึงทำให้มิเกลได้เรียนรู้ความหมายที่แท้จริงของคำว่าครอบครัวและความฝันที่ต้องไขว่คว้าภาพยนตร์เรื่องนี้เข้าฉายไปในปี 2017 ครับการันตีแอนิเมชันน้ำดีด้วยรางวัลบนเวทีออสการ์สาขาภาพยนตร์แอนิเมชันยอดเยี่ยมและสาขาเพลงต้นฉบับยอดเยี่ยมในเพลง Remember Me นั่นเองครับ
Remember me each time you hear a sad guitar.
และภาพยนตร์เรื่องนี้ก็สามารถทำคะแนนไปสูงถึง 8.4 เต็ม 10 ได้รับคำชมจากเรานักวิจารณ์ 97% และผู้ชมทั่วไป 94% ครับ เป็นยังไงกันบ้างครับกับ 10 ภาพยนตร์แอนิเมชันของค่าย Pixar Animation Studio ต้องบอกเลยว่าหนังเรื่องอื่นๆที่ไม่ได้ติดอยู่ใน 10 อันดับนี้ก็สนุกไม่แพ้กันทุกเรื่องเลยทีเดียวครับถามเพื่อนๆกันดีกว่าครับว่าชอบภาพยนตร์เรื่องไหนของค่ายนี้กันบ้างคอมเมนต์บอกกันไว้ได้เลยครับและก่อนจากกันไปก็เหมือนเดิมครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนคลิปต่อไปของ JoonnerMy เอาไว้ด้วยนะครับและถ้าหากว่ารักกันมากกว่านั้นก็อย่าลืมสมัครสมาชิกเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปได้ครับสำหรับคลิปนี้ผมเองก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ